ในการเดินทางกลับมาอีกครั้ง กับปราสาทขอมโบราณอายุกว่า 900 ปี แม้สถานที่แห่งนี้จะถูกลืมไปบ้าง แต่ภาพที่เราเห็นอยู่ตรงหน้า ยังคงอนุรักษ์ความงดงามไว้เหมือนเดิม
อ้าย มาเบิ่งบัว วิ ดอกนั่นก็งาม ดอกนี่ก็งาม โอ้ย ศาลเจ้าปู่อุปฮาดว่าซั่น <laughs> อ่านถูกไหม ปะ เราไปกราบไหว้สักการะ วิเธอ ว้าวมากเลยนะ
ศาลเจ้าพ่ออุปฮาดอยู่ห่างจากปราสาทเปือยน้อยเพียงแค่ไม่เกิน 500 เมตร เราเดินมาไม่ไกลนะ
สายมูเราต้องมาแล้วแหละ ช่อง YouTube เราจะได้ดังจะได้ปังสักที ไป ขอพร สายมูห้ามพลาดบอกเลย พูดเสียงดังไม่ได้
เดี๋ยวปู่จะกลัว
ใช่ อบกอด ลงนรกแท้ตูเธอเหมือนไหม นี่ใส่ขึ้นมาแบบนี้
ไต่ดิ
ไม่ได้
ไปไต่ดิ
ไม่ได้ เขานู่นเขาจะไปอยู่บนสวรรค์ชั้นฟ้านู่น
ไปปีนขึ้นไป ไปลองปีนดูหน่อยไป
ไม่เอา เธอดูนะเขาจะทำท่าปีน ทุกคนที่นี่สวยมากมันว้าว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 แบบ สวย สวยแบบ ไม่มีอะไรจะพูดบรรยากาศก็คือดีมากๆไปเดี๋ยวจะพาไปชมนะว่าปราสาทเนี้ยอลังขนาดไหนไปกันเลย เดี๋ยวจะพาเดินเข้าไปดูในโซนข้างหลังก่อนนะคะเดี๋ยวโซนข้างหน้าก็มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวอยู่ไม่น่าล่ะ ในวิดีโอมันสวย ที่เนี่ยเขามีปากเสียงกันอยู่นะว่าสร้างขึ้นในสมัย อะไรนะขอมหรือว่าอะไรนี่แหละต้องไปดูข้อมูลที่ถูกเขาก็จำไม่ได้ว่าสมัยอะไรนี่แหละ นี่อุ๊ยเธอ feel เหมือนเราไปอยุธยาเลยอ่ะเนาะ ว่าไหมแต่เนี่ยอยู่ที่โซนภาคอีสานนะคะอยู่จังหวัดขอนแก่น นี่เธอแต่ก่อนตรงนี้เป็นอะไรนะ เป็น ต้องมีไอ้คนที่เพิ่นทำเองใช่ไหมแอน สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยที่เรายังไม่เกิด เป็นคนไทยไหม
ไม่รู้ เขาก็เกิดไม่ทันเขาก็ไม่รู้
แต่ขึ้นมาก็คือเห็นตรงนี้แล้ว แล้วเธอจะพูดทำไมมันไม่เข้ากล้องกับเขาเลยเนี่ย อุ้ยนี่เขาเรียกต้นอะไร
ต้นไม้
ไม่นี่เขาที่เขาบอกว่าเอาดอกมันมาติดเล็บอ่ะเธอ
ต้นอะไร
ไม่นี่ดอกมันมาติดเล็บ เขาเคยบอกว่านี่เอามาติดเล็บอ่ะนี่
ต้นอะไร
ไม่รู้ ตอนแรกๆเขาเคยเอามาติดเนี่ย
ติดทำอะไร
เนี่ย
ติดเพื่ออะไร
เธอไม่เคยเห็นเหรอ ที่คนลำแล้วเล็บยาวๆอ่ะที่ผีเพื่อนลำ <laughs> นี่เธอเห็นไหม เมียว ไร้สาระ เธอดูเขาจะติดให้ดูครบ5เล็บที่แม่ เย้ เธอสวยไหม เธอดูเขาจะรำให้ดู แนวแนวแนว เธอดูนี่ แนว เธอปะ
ไร้สาระไปวันๆ
จริง นี่เราก็จะเข้าจากด้านหลังนะคะ ด้านหลังขึ้นบันได feel แบบว่าใส่ชุดไทยสมมติ
ใครที่ชอบศึกษาประวัติศาสตร์ที่นี่น่ามาเที่ยวมากๆเลย สิ่งแรกที่เข้ามาสัมผัสได้เหมือนเราได้ทะลุมิติเข้าไปยังเมืองโบราณแห่งหนึ่งที่นี่บรรยากาศดีมาก
นี่เราเข้ามาจากด้านหลัง มาถึงจุดแรกก็คือประตู ที่ตูก็ไม่ได้ตัวสูง แต่ก็ <laughs> ประตูเตี้ย นี่ก็เข้ามาก็จะมีหน้าต่างสองบานนะคะวิวออกไปก็จะมองเห็นแบบว่า อุ๊ยเธอมันโรแมนติกอยู่นะ อุ๊ยเขาเห็นแบบว่าขึ้นได้ไหม เขาเห็นแบบว่า เวลาเขาถ่ายกันไหมเธอ feel แบบ เมื่อมองบนฟ้า ไกล นี่มีนุ่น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  นุ่นดูบัวไอ้ไอ้มาเบิ่งบัว วิดอกนั่นก็งามดอกนี่ก็งามโว้ย งามเบิร์ดสูดอก
ไร้สาระ
<laughs> มาบ้าพาไปเบิ่งข้างในกันมานี่ ประตูที่สองก็จะสูงขึ้นมานิดนึงอันนี้บิดหัวอยู่ด้วยจ้ะ <laughs> มาดูมาดูเธอ มาดู เพื่อนเอาอะไรก่อวะอยากรู้มากเลยเนาะ เนี่ย เอาแค่หินมาวางติดๆกันทำไมมันอยู่อ่ะ งง มาดู นี่อันนี้ก็จะผ่านมา ถ้าเป็นสมัยก่อนตรงนี้ก็คงจะเป็นห้องใช่ไหมเธอห้องนอนของเพื่อนใช่ไหม
ไม่รู้
ตรงนี้เป็นปราสาทเขาเรียกว่าปราสาทแสดงว่าตรงนี้ก็คงจะเป็นห้องนอนเอาแล้วจะอยู่ยังไงวะในเมื่อหลังคาไม่มีแล้วถ้าฝนตกมาก็จะไม่เปียกหรอวะ อ๋อแต่ก่อนก็น่าจะมีหลังคาหลังคาก็คงจะเป็นหินไปแบบนี้ได้เนาะ เขาอยากรู้จังเลยปะ
ไม่สงสัยอะไรอีกแล้ว
สงสัยเขาอยากรู้ว่าภายในเนี่ย แต่ละห้องอ่ะ คือห้องอะไร อยากรู้จริงๆนะเธอว่าห้องนี้คือห้องนอนหรือว่าห้องอะไร แล้วแต่ก่อนคือหลังคายังไง คือเดี๋ยวไปหาประวัติหรือว่าถามเพื่อนไม่มีคนแถวนี้ให้สอบถามได้เลยแต่คือเขาสงสัยมากเธออันนี้น่าจะเป็นห้องนอนใหญ่ นี่ไงเขาฟิลรู้แล้ว หลังคาก็จะเป็นแบบนี้ นี่เห็นไหม อันนี้ยังไม่หลุดออก จริง แสดงว่าแต่ก่อนข้างบนน่ะ น่าจะมีหลังคาตรงนั้น เห็นหินที่วางไว้ข้างหลังไหม ใช่แน่นอน เขาก็ว่าอยู่ถ้าฝนตกเพื่อนต้องเปียก นี่เข้ามา อุ้ย feel ห้องนอน ห้องนอนจริง ๆ เธอ แสดงว่า ไอเพื่อนอยู่อย่างนี้ใช่ไหม ตรงนี้ก็อาจจะเป็นหินที่เป็นที่แบบพักพิงเป็นอะไร หรือว่าเป็น
มั่วทั่วไปเรื่อย
เอ้ย หรือว่าเป็นห้องอาวุธวะคืออยากรู้จริงๆ เดี๋ยวต้องไปหาข้อมูลปะมากันต่อมากันต่อมาตรงนี้ เอ้า ตรงนั้นประตูสูงแล้วใช่ไหม ตรงนี้ก็สูงมาขึ้นอีกมาทีนึงนะ สูงมาอีกทีนึง มา เธอ มาดูนี่ มาดูนี่ นี่ นี่เขาว่าตรงนี้น่าจะเป็นหน้าต่างแน่นอนเลย แล้วทีเนี้ยคนชั้นสูงเพื่อนก็จะอยู่ข้างบนตรงนี้ใช่ไหม แล้วทีนี้ก็จะมีพวกทหารที่อยู่ข้างล่างแน่เลยเธอ เธอดูสนามเหมือนแบบซ้อมดาบชัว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 แบบเนี้ย จริง นี่ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน
จินตนาการเหลือล้ำ
เอาเธอทำไมมันเป็นอย่างนั้นจริงๆ เขารู้สึกแบบว่า เวลาเขามาในสถานที่แบบนี้ทำไมเขารู้สึกแบบเขาอยากจะรู้จริง ๆ ว่า แต่ก่อนเป็นยังไงเขาอยากเห็นแม่เธอ ถ้าเขากลับไปแล้วเขาขอว่านอนหลับแล้วก็ฝันเห็นภาพนะตรงนี้ได้ไหมอ่ะ
ก็ลองขอดูดิ
อุ้ยแล้วถ้าเขาไปแล้วถ้าเขากลับมาไม่ได้ ถ้าเขาตายเธอฝากเผาศพให้เขาด้วยนะ
โอเค
<laughs> ไม่แค่เขาพูดแค่นี้คือดูดิขนลุกนะเธอ
ไม่มีห้องน้ำนะแถวนี้
ไม่ได้ปวดที่เขารู้สึกแบบรู้สึกขลังรู้สึกขนลุกได้อีกแล้ววิวขนลุกไปดูกันต่อ เราต้องสู้ อ้าว
แล้วทั้งหมดที่ถ่ายมาตะกี้คือ โคปุระ หรือเรียกอีกอย่างว่าประตูซุ้ม ตามข้อมูลที่ได้บันทึกไว้ ปราสาทโบราณแห่งนี้เป็นปราสาทที่สมบูรณ์ที่สุดในแถบอีสานตอนบน เท่าที่เคยค้นพบมา สันนิษฐานว่าถูกสร้างขึ้นในช่วงศตวรรษที่ 16-17 เพื่อใช้เป็นสถานประกอบพิธีกรรม
เห็นเพื่อนบอกว่ามีทับนารายณ์ใช่ไหม น่าจะตรงนี้แหละ ไม่ใช่เหรอ
เออเดินไป
นี่เขาว่าแล้วนี่ ตรงนี้น่าจะเป็นโซน ตรงนี้แหละ โซนตรงนี้แหละเธอมา ไม่ เราต้องเดินรอบ เธอต้องถ่าย ว่า นี่ เออ
ไปไหนไปไหน
ฮะ
ไปไหน
ไม่ได้ไปไหน
แล้วถอยออกมาทำไม
ไม่มีอะไร
เออ
ถ่ายถอยให้เธอถ่ายเล่นๆ โทรศัพท์ใช้ได้แล้ว <laughs> โทรศัพท์ใช้ได้แล้วมาถ่ายต่อถ่ายต่อ โทรศัพท์จะแบตหมดก่อนนะ นี่ ตรงนี้คืออะไร อันนี้เป็นห้องพักห้องที่สอง
ห้องพักอีกแล้ว
เธอมา
สันนิษฐานว่าห้องพักทั้งหมด
ใช่ ต้องเป็นอย่าง
เหลือ สันนิษฐาน
นั้น เราเข้าไปได้ใช่ไหม เพื่อนไม่ได้มีข้อห้ามไม่ได้มีป้ายติด
เข้าไปดิ
เธอมา
ไปดู
มาด้วยกัน
ขึ้นไม่ได้
โอ้ เธอสูงอยู่นะเนี่ย
มามา
ร้อนแล้ว มาดูห้องที่สามกัน ติ้ง นี่เรากำลังจะลงบันไดจาก
ตายตายตาย
ลงบันไดจากที่หนึ่งแล้วก็ไปจากที่หนึ่งนี่ สมมุติเรามาหาเพื่อนอีกห้องหนึ่ง เอ้าเธอ มาเร็ว เขาอยากรู้อีกแล้วว่าตรงนี้คืออะไร เนี่ยเขาไม่เข้าไปหรอก <laughs> อ้อมแล้วเด้อไปที่นี่พี่น้อง นี่ราคา3ห้องนอน2ห้องน้ำ มามามา เอ้า อยากเป็นให้ไหมวันนี้
แม้สถานที่แห่งนี้จะผ่านมาแล้วหลายร้อยพันปี แต่ที่นี่ยังคงอนุรักษ์วัฒนธรรม ความสวยสดงดงาม เป็นงานฝีมือของชาวโบราณที่สวยและละเอียดละออมากๆ
ตัวหนึ่งถามทาง
และทุกๆ ปี ในวันเพ็ญขึ้น 15 ค่ำเดือน 5 ของทุกปี ชาวอำเภอเปือยน้อยจะจัดงานเทศกาลเฉลิมฉลองปราสาททุกปี โดยจะมีพิธีกรรมทางศาสนา ประเพณีผูกเสี่ยว อันนี้ขึ้นชื่อของขอนแก่นเลย และการแสดงเชิงประวัติศาสตร์
สามอันเนี้ยนะคะ สามห้องนอนตรงนี้ <laughs> คือ ปราสาทประธานและปราสาทบริวาร เขาก็เลยมองว่าตรงกลางๆน่าจะเป็นประธาน ข้างๆตรงเนี้ยน่าจะเป็นบริวาร
ไหนบอกว่าเป็นห้องนอน
ก็ห้องนอนไง ก็ปราสาทประธานแล้วก็ปราสาทบริวารจะมีอยู่สอง ตรงเนี้ยเป็นผู้หญิง ตรงเนี้ยเป็นผู้ชายไหม หรือว่าที่นี่มีแต่ผู้หญิง ไม่รู้ ไป มาทุกคน ในโซนนี้ก็จะเป็นนี่บรรณารักษ์ห้องสมุดไปกันเลย พาไปชมห้องสมุดสมัยขอม โอ้
เดินเข้ามาทำไม
เดินเข้ามาดูห้องสมุดใหญ่ โอ้ เธอ แต่ก่อนจะมีสองประตูดิไหมวะ ตรงนั้นน่าจะเริ่มพังเพิ่งไปเลยเอาหินมา ไว้ ใช่ ทำไมไม่มีสมุดให้เราอ่าน เฮ้ย feel ห้องสมุดจริงๆว่ะเธอ เธอดูดิ มีข้างบนเหมือนบ้านเราที่เป็นแบบ พัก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 แบบนั้นน่ะ สวยงามอลังการ ขลังสวยอลังการ ดูว้าวมาก ไปชมที่อื่นต่อมา มา ตรงนี้ ตรงนี้มาชมตรงนี้ไปแล้ว เด้ง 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 แดดบ่ายโมง เดินทางมาถึง สุดทางแล้ว ไปกันต่อ อันนี้ก็จะเป็นในโซนข้างหน้า เดี๋ยวเราค่อยไปดูว่าโซนข้างหน้านี่มีอะไรบ้างนะคะ ไป เหนื่อย เหนื่อยแบบปิดทิ้ง มาแรกๆหาวใส่ เอ้า นี่ไง อันนี้ห้องนอนของจริงนี่เธอ เนี่ย ห้องนอน
ห้องนอนอีกแล้ว
ห้องนอนอีกแล้ว โซนนี้ก็เป็นห้องนอน อ๋อ เพิ่นจะทำเป็นแบบว่า สมมุติว่ามีประตูเข้ามาเดินมาใช่ไหม ก็จะมีห้องนอนอยู่สองข้างแล้วก็เดินมา
ไปดูฝั่งนู้นดิ
ไม่มีอะไร ก็มีห้องนอน <laughs> แล้วก็ประตูหน้าต่าง นี่ มีหน้าต่างด้วย นี่สมัยก่อนเพิ่นทำดีจัง มีห้องนอนไม่พอมีหน้าต่างด้วย เขาอยากเกิดแบบ เขาไม่อยากเกิดหรอกเผื่อ พอเขาพูดแล้วเขากลัวเขาย้อนกลับไปสมัยแบบว่า ข้ามภพข้ามชาติไปนี่ โอ้ ตายห่าเลย เอาหมดแล้ว อ๋อ นี่ไงเธอ โคปุระประตูซุ้ม ข้างหน้าคือประตูซุ้ม
อือฮึ
ประตูซุ้มหมายความว่าอะไรคืออะไรวะ
ไม่รู้
ประตูซุ้มคือ อ๋อ ทหารจะอยู่ข้างหน้า ทหารคนใช้
เอาอีกแล้วจินตนาการไปอีกแล้ว
ข้างในก็ค่อยเป็นกษัตริย์สามองค์ ข้างหน้าก็จะเป็น ข้างหลังก็จะเป็นทหารอีก เพราะว่าตรงเนี้ยจะแบ่งเป็นสามใช่ไหม หนึ่ง สอง สาม ข้างๆก็จะเป็นห้องสมุด นั่นไง โอเค ครบรถ
ด้านหน้าของปราสาทแห่งนี้จะมีต้นเปือยตายยืนต้นอยู่หลายต้น และนั่นก็เป็นที่มาของคำว่าปราสาทเปือยน้อย ในการเดินทางออกไปไหนสักที่ หนูหญิงเชื่อว่าระหว่างทางไม่ได้ราบรื่นเสมอไป แต่หนูหญิงเชื่อเสมอว่าปลายทางย่อมสวยงามเสมอ
นี่ เราเดินทางมาถึงปลายทางของเราแล้ว เดี๋ยวทริปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ เดี๋ยวเจอกันใหม่ทริปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย
Thinking about your love. Too much, too much, too much.
อ้วนพี่หรอกว้าพี่หรอกว้า <laughs> หวานไหมว้า